ซึ่งในพื้นที่จังหวัดยะลาเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ ก็มีผลกระทบจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ดินสไลด์ค่ะ ทับเส้นทางหลายจุดในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาของเรานะคะ เมื่อวันอังคารที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้นะคะที่ประชุมทางด้านการรายงานติดตามสถานการณ์ดินโคลนถล่มและการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนของกรมทรัพยากรธรณีนะคะ ก็ได้พูดถึงเรื่องของแผ่นดินถล่มของจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมอย่างที่บอกไปนะคะ เกิดการเลื่อนถลายของดินนะคะ ปิดทับเส้นทางจำนวน ห้า จุดด้วยกันค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็มีบริเวณเส้นทางเข้าสวนดอกไม้เมืองหนาวนะคะ บ้านเปียมิตรค่ะ หมู่ที่สอง ตำบลตะเนาเมเราะ อำเภอเบตงจังหวัดยะลา พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดแผ่นดินถล่มระดับสูงค่ะ ลักษณะทางธรณีวิทยานะคะ ก็เป็นหินแกรนิตประกอบกับมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันนะคะ ทำให้ชั้นดินอุ้มน้ำไว้มากและขาดเสถียรภาพ จึงทำให้ดินนะคะเลื่อนถลายลงมาพร้อมกับต้นไม้แล้วก็ทำให้เสาไฟฟ้านะคะล้มทับเส้นทางถนนนั่นเองค่ะ ส่งผลให้รถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลการรายงานจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยะลานะคะ ที่ส่งตรงไปยังกรมทรัพยากรธรณีนะคะ ได้มีการประชุมติดตามและรายงานค่ะ และเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะนายอำพลพงษ์สุวรรณค่ะ เมื่อรับทราบข่าวนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ทันทีนะคะ เพื่อติดตามสถานการณ์ แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้มีเส้นทางในการสัญจรโดยเร็วนะคะ ซึ่งณขณะนี้นะคะ ก็มีการเปิดเส้นทางให้สัญจรไปมาได้สะดวกแล้วนะคะ ซึ่งอีกสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาติดตามสถานการณ์ค่ะ ว่าณปัจจุบันสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ดินสไลด์ทับเส้นทางของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง และการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเป็นอย่างไร นอกเหนือจากนั้นค่ะ การแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนอย่างไร และสุดท้ายแล้วช่องทางการติดต่อสื่อสารในการที่จะแจ้ง ให้การช่วยเหลือนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนสามารถมีช่องทางใดบ้างค่ะ ซึ่งอีกสักครู่ค่ะเราจะพูดคุยนะคะกับท่าน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาค่ะ ท่านปภวีรวัฒน์สิริกุลพิพัฒน์นะคะ อีกสักครู่จะโฟนอินมาพูดคุยกับเราค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะทีมงานของเราค่ะได้ติดต่อท่านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านปภคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านปภคะเมื่อสถานการณ์เกิดขึ้นไปแล้วลงพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะในพื้นที่อำเภอเบตงค่ะ
ก็วันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ที่คงยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ
ค่ะ
กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของดินสไลด์นะครับ แล้วก็มีความสร้างความเสียหายในพื้นที่ของสวนดอกไม้นะครับ แล้วก็ดินสไลด์ทับเส้นทางสายทางที่ตาเนาะ แมเลาะนะครับเส้นเส้นเส้น
ค่ะ
บ่อน้ำร้อนนั่นนะครับจะเข้าเข้าไปสวนดอกไม้นะครับก็ขณะนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
ทางหลวงชนบทนะครับได้นำเครื่องจักรแล้วก็ได้เข้าดำเนินการในเรื่องของการปรับแต่งพื้นที่นะครับก็รถสามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะครับก็สามารถดำเนินการแก้ไขได้ใน สี่ถึงห้าจุดในวันนั้นวันเดียวเลยนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเย็นก็สามารถที่จะเปิดให้พี่น้องประชาชนใช้เส้นทางได้โดยปกติครับแต่ก็ยังคงต้องมีการเตรียมการในเรื่องของเครื่องจักรนะครับเพราะว่าพื้นที่พวกนี้เนี่ยโอกาสที่จะมีการสไลด์ขึ้นมาอีกเนี่ยก็ก็ยังยังมีนะครับถ้ายังมีฝนฝนตกอยู่ซึ่งขณะนี้เนี่ยในจังหวัดยะลาเนี่ยเราได้รับ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> การประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ เนี่ยก็จะมีฝนตกลงมาอีกนะครับก็มีการแจ้งเตือนไปทุกอำเภอแล้วครับในประเด็นของฝนในช่วงนี้นะครับจากข้อมูลของอุตุก็จะเป็นของยะลาเราก็จะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำอีกนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าก็ยังเป็นช่วงที่มีฝนตกโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอเบตงธารโตกาบังปนังสตานะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ลำดับแรกๆในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของการช่วยเหลืออื่นๆล่ะคะ พี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนเรื่องอื่นอีกไหมคะในพื้นที่อะค่ะ
ขณะนี้เนี่ยนอกเหนือจาก ในเรื่องของเส้นทางจราจรนะครับสัญจรไปมาเนี่ยนะครับก็ยังมีในเรื่องของดินสไลด์บางจุดอีกซึ่งขณะนี้ทางอำเภอเองท้องถิ่นเองเนี่ยหรือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้เน้นย้ำมาก่อนหน้านี้นะครับมีการเตรียมในเรื่องของการสำรวจพื้นที่เสี่ยง
ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงดินสไลด์นะครับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็วันที่ท่านผู้ว่าได้ลงเข้าไปตรวจพื้นที่เนี่ยก็ได้เน้นย้ำแล้วก็เดินนะครับสำรวจในส่วนของพื้นที่เสี่ยงของอำเภอเบตงเนี่ยครับในตำบลตาเนาะเมเลาะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการแจ้งนะครับสังเกตเห็นพื้นที่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยก็กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นเนี่ยจะต้องไปทำความเข้าใจพี่น้องในเรื่องของการ ระวังเฝ้าระวังแล้วก็อพยพในไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับหากเกิดมีสถานการณ์หรือมีทีท่าว่า พื้นที่เนี่ยมีการอุ้มน้ำดินมีการอุ้มน้ำของน้ำฝนที่ตกมาเนี่ยนะครับแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะดินสไลด์เนี่ยก็จะต้องเร่งดำเนินการในเรื่องของการอพยพให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยซึ่งเป็นถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่ากรณีของของดินสไลด์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะบอกล่วงหน้าได้แต่เราสามารถที่จะสังเกตแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังในเรื่องของการ
ค่ะ
ฝนตกสะสมนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของการแจ้งเตือนในพื้นที่ล่ะคะ มีความเข้มข้นในการแจ้งเตือนยังไงบ้างไหมคะ
ครับนอกเหนือจากในส่วนของแนวทางของราชการในเรื่องของประสานไปทางองค์กรปกครองท้องถิ่นอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับในเป็นไปตามแผนนะครับแล้วก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีเครือข่ายพี่น้องประชาชนหรือเครือข่ายภาคประชาชน
ค่ะ
ในเรื่องที่จะกระจายข้อมูลข่าวสารนะครับไปให้กับ ทางพื้นที่นะครับที่เป็นสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็น ของ เพื่อนพึ่งพานะครับไอ้ประธาน
ค่ะ
ในเรื่องของอุทกภัยนะครับของของซึ่งซึ่งเราได้จับมือกันในส่วนของเครือข่ายภาคประชาชนตรงนี้นะครับซึ่งดูแลพี่น้องสามจังหวัดนะครับก็จะมีไลน์มีเครือข่ายที่จะแจ้งเตือนนะครับในพื้นที่อันนี้เราก็
ค่ะ
บูรณาการร่วมกันในเรื่องของการส่งข้อมูลข่าวสารผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทางไลน์นี้ด้วยแล้วก็ในเรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านเรื่องของการกระจายข่าวในพื้นที่ในหมู่บ้านเองในชุมชนเองโดยเฉพาะใช้กลไกของท่านผู้นำศาสนานะอิหมัมในเรื่องของการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
นำข้อมูลข่าวสารนี้ไปแจ้งให้พี่น้องประชาชนในกรณีที่มีการไป ร่วมทำศาสนกิจนะครับแล้วก็ได้มีการถือโอกาสในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนในในในมัสยิดด้วยนะครับก็พยายามกระจายไปเพราะว่าการสร้างความเข้าใจพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่เนี่ยผู้นำก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงและแจ้งเตือนยังไงเพื่อไม่ให้มีการตระหนกนะครับแต่ว่าเรื่องของการเฝ้าระวังติดตามในขณะนี้ของจังหวัดยะลายังถือว่าว่าเป็นเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นเองครับเพราะว่าของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการประกาศภัยหนาวเมื่อไหร่เนี่ยจังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็จะเริ่มมีฝนหนักขึ้นนะครับซึ่งพยากรณ์เมื่อเช้ามีการประชุมกับทางอุตุเนี่ย
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
ก็ประมาณคาดการไว้ว่าก็หลังวันที่ยี่สิบเดือนเดือนนี้เดือนนี้ก็น่าจะมีฝนเพิ่มเข้ามามากขึ้นในส่วนของตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมานะครับของภาคใต้นะครับเพราะว่าความกดไอความเย็นนะครับก็จะกดลงมาตอนนี้เมื่อเป็นเมื่อเมื่อภาคเหนือเป็นฤดูหนาวเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยก็จะมีกดอากาศตรงนี้เป็นประจำทุกปีครับเราก็จะเริ่มในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านปภได้พูดถึงช่องทางค่ะ การติดต่อสื่อสารสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยากจะขอรับความช่วยเหลือค่ะ
ครับนอกเหนือจาก จากจาก การ การการติดต่อสื่อสารแล้วของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดต่อเอติดตามข้อมูลข่าวสารนี่สำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีประวัติของในเรื่องของประสบการณ์ในปีที่แล้วผ่านมานะครับก็ก็ในปีนี้เมื่อเราดูทางเหตุจากภาคเหนือนะครับเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่าในพื้นที่ของเราก็มีละไม้คล้ายคลึงกัน
ค่ะ
ในส่วนของพื้นที่อำเภอเบตงทานโตนะครับแต่บางพวกนี้นะครับก็ก็อยากให้พวกพี่น้องเนี่ยช่วยติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ปฏิบัตินะครับตามคำแจ้งเตือนของทางราชการนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อประสานงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของท้องถิ่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นองค์กรองค์กรส่วนท้องถิ่นอบตเทศบาลนะครับอำเภอ จังหวัดนี้ท่านใช้สายด่วนหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ที่สามารถที่จะแจ้งมาเพื่อจะให้ทางสายด่วนเนี่ยแจ้งประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการรับข้อมูลข่าวสารจากท่านหรือเพื่อขอรับความช่วยเหลือครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านปภนะคะ พูดคุยกับเราค่ะ อัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาขอบคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็เป็นการสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมก็คือวันอังคารที่ผ่านมาค่ะก็ได้รับการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมานะคะและก็ในส่วนหนึ่งอย่างที่ท่านปภพูดค่ะว่าช่วงนี้นะคะก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนค่ะติดตามสถานการณ์ข่าวในเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะในการแจ้งเตือนและขณะเดียวกันนะคะก็อยากจะให้ทุกคนค่ะเมื่อมีหรือว่าสังเกตการเห็นพื้นที่ไหนน่าจะเป็นความเสี่ยงก็สามารถแจ้งกับผู้นำที่อยู่ในท้องที่ได้เลยนะคะก็นี่ก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ช่วยการเตือนภัยสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนั่นเองค่ะ